เด้อ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาการ
ผู้ใดเฮ็ดหาร้อยมารับพญาตอ เออคอยไปละหกเจ็ดตัวละ เออจะเป็นคักหลายพญาตอบิน
เปรียญวัดบ้านคำน้ำสร้าง
อ้าวขออนุโมทนาสาธุการนำเด้อ
ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มาบางคนก็บอกว่า
วันนี้ท่านศุภมาศพันธ์สายเชื้อนะครับปฏิบัติหน้าที่
ได้ยินแต่เสียงเสียงมันจะใสแบบมันจะดีละ
แทนท่านสสโอเล่ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อร่วมกับพี่น้อง
เอออยู่มองนี้ละ
ชาวตำบลค้อเหนือนะครับ
คันพวกเจ้าเราอยากเห็นไว้เราเห็นมาซอยกันสร้างศาลาไว้ไว้
ร่วมพิธีกรรม วาง ศาลาการประเรียนนะครับเป็นการวางศิลาฤกษ์
เห็นบ่เพิ่นให้ว่างันเพิ่นมาว่างศิลาเรื่องแล้วเพิ่นก็ยัง
ก็ดูบรรยากาศได้เลยนะครับ
นะใส่แล้วก็อธิษฐานข้าพเจ้าขอเดินตามรอยผู้มีบุญเมื่อกี้ท่านประธานนะครับทั้งฝ่ายฆราวาสทั้งฝ่ายสงฆ์นะครับท่านได้มาลงหลักปักฐานไว้ให้เราเรียบร้อยผัดทำเนี่ยเอาประเดิมเลย
วันนี้ ภริยาท่านสสโอเล่นะครับท่านศุภมาศพันธ์สายเชื้อ
จ้ามาแล้วเดินไปตรงนู้นแม่คุณเลย
เป็น
สาธุ
เทพีหาบเงินหาบทองเลยนะครับ
สา ธุ สาธุอนุโมทามิ
เอ่อก็ถือว่าเป็น ความเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน
ความดีที่เธอทำสำเร็จแล้วเจ้าค่ะนางฟ้าแห่ห้อมล้อมหน่อยเอออยู่ใกล้ๆนี่ปฐมหาท่านนะออกจากหาได้แล้วเออดูดูพากันไปใส่แบงค์ใส่หาบใหญ่เลย
บ้านคำน้ำสร้าง อ่า เป็นเกียรติครับ
โอ้สาธุสาธุนี่ฉลาดนี่คนเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็น เออเห็นไหมท่านทำยังไงท่านถึงได้ร่ำได้รวยเห็นไหมครับเออแล้วก็พ่อแม่ก็อธิษฐานเลยใส่ใส่ไปในหาบของท่านเลยจะเป็นหาบเงินหาบทองนะครับโอ้บารมี
วันนี้กลายเป็นดาราไปเลยครับท่านศุภมาศพันธ์สายเชื้อ
กราบขออนุโมทนาสาธุการกับสถานเต็มอยู่กลางแจ้ง
อ่าทำบุญนะฮะ
นะครับฟ้ามีตาเทวดามีใจท่านทำที่ไหนอธิษฐานสิ่งใดจะเป็นศาลาหลังนี้นะครับยาวสามสิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างสิบแปดเมตรนะครับอ่ะท่านขออนุโมทนาสาธุ
อ่าขอ ของ อ่าสส ปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อแล้วครับก็คือภรรยา ที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในงานนี้แล้วครับก็คือคุณ ศุภมาศนะครับพันธ์สายเชื้อแล้วครับแล้วก็เลขา สุกายแล้วครับสุริยะโรจน์นะครับ กับพร้อมทั้งกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอนเหนือของเฮาแล้วครับแล้วก็ทั้ง
ครับลงทานน้ำครับของโรงเรียน เอาน้ำครับของโรงเรียนประคันสร้างครับ
ครับท่านศุภมาศอ่า
ยกให้ท่านสุกายท่านพ่อด้วยลูก
อ่า
ครับ เชิญเชิญทางนี้ครับคุณนาย
อ้าวขอบใจมากลูก
คุณนายครับ ครับ
<laughs>
ก็ต้น ทราบข่าวว่าประกาศไม่ถึงวางไปปั๊บ
อันนี้ก็มีของ
เชิญครับ
ที่ระลึกมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับง่ายๆครับเป็นยาดม
แต่ว่าเรื่องนั้นจ่าย
แม่ ในขณะเดียวกัน
เก้าประกาศออกมาว่ามีคนยังไม่จ่ายเงินค่าเสาอยู่สองสามคนเพราะฉะนั้นใครได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์
ชาวบ้านก็ มีของขนมครก
ที่จองเสาไว้แล้วยังไม่จ่ายเงินมาจ่ายวันนี้ได้นะโยมนะ
ทางนี้เฮ็ดหยังเนาะ
รับอย่างเดียวรับบุญรับเงินรับทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในตอนนี้ทาง
อ๋อค่ะ
เป็นสาขาเก้าสิบแปดของวัดหนองประพงครับ
คณะกรรมการของเราก็
อ๋อสาขาที่เก้าสิบแปดนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้เขียนจองฝากไว้
ย่านย่านผู้เฮ็ดเป็นล่มแจกยาดมก่อนเนาะ
เรา ท่านวางศิลาฤกษ์นี้จาก
ย่าน
อ่ะมันก็ดีบ่คู่กันกับบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บ่คู่กันกับบ่เป็นหยังเนาะครับ ทำมาแนวปากแนวต้น
เอาหมดแล้วค่ะแล้วไป
เบิดก็แล้วก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่คู่กันบ่เป็นหยังนะครับเนาะ
ย่านมันบ่ทั่วกัน
เพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยากจะมาร่วมเชิญนะโยมนะ ใครที่มา วางศิลาฤกษ์วันนี้แล้วไม่ได้เสริมบารมีเหมือนมาไม่ถึงนะโยมเนาะโยม
โอ้หอม หอมฉุยเลยครับ
ก็แล้วแต่แต่อย่างที่สำคัญก็คืออยากให้โยมนั้นได้ก็ขออนุโมทนาเจริญพรกับท่านผู้มีจิตศรัทธาเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หาเงินหาทองไปบริการ
สวยแล้วยังรู้จักทำบุญด้วย
โยมโยมต้องไปหย่อนเลยนะหย่อนหย่อนเองเนาะ ของดีไม่มีขาย อยากได้มารับเองไม่ใช้คำว่าแจกฟรีนะโยมนะแจกฟรีเหมือนของไม่มีค่า
ท่านรัฐมนตรีหลุดมากกับท่านหัน
เขาบอกว่าเป็นของที่ระลึกในงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ
พิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียน
มาแล้วบัดที่นี้เพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะบ้านนี้บ่มาบ่ได้
ศาลาหลังนี้น่าจะสร้างไม่นานเพราะว่า
ค่ะ
ได้กำลังใจจากทางคณะเอกชนสุดยอดทางการอนุโมทนาสาธุสาธุชื่ออะไรเนาะอ่านไม่เห็นเลย
ได้รับปากแล้วมาแล้วก็อันไหนก็ฝากโอเล่คือเก่าเด้อค่ะ ค่ะ
เออน้องอ๋อมน้องโอมเนาะได้มาร่วมอนุโมทนาก็ขอให้มีความสุขความแหวนแหวนก็มีนี่แหวนปกติวงละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ลดเองเหลือห้าสิบบาท
นี่มาข้าเบื้องหลังเบื้องหลังความสำเร็จ
ลดนะในค่าจัด แต่ที่จริงไม่ค่าทำแต่โยมมา
ค่ะ อยากกินน้ำ แต่ว่ามีงานอีกสองงาน
โยมมางานพิเศษนี้แล้วแต่บอก
ค่ะอยู่ในเมืองจ้า จังไหนก็ฝากถ่ายรูปน้ำกันแน่ โคนใช่ใช่มาจะถวย ด้วยด้วยให้เฮ็ดให้แกงขอจะถุงเนี่ยค่ะ
<laughs> ชัดเจนบ่ เห็นบ่เมียผู้แทนชัดเจนว่าอยากกินขอรถ <laughs>
ยโสธรเมืองพระยาแถนแดนศิวิไลเมืองบางไฟโก มีตำนานเล่าขานอาโค ถิ่นลุ่มน้ำชีที่นี้มีมนต์ขลัง วันนี้มีลูกหลานบ้านเรามากล่าวความในใจย้ำพี่น้องอีกคราว โอเล่คนน่ารักตัวขาวขาวอยากเห็นบ้านเราเป็นครอบครัวเดียวกัน